สวัสดีครับวันนี้ผมครับก็จะมารีวิวนะครับ เครื่องดนตรีอีสานนะครับก็คือพิณนะครับตัวนี้แล้วก็รีกะว่าจะเปลี่ยนสายด้วยครับพอดีแล้วก็เลยทำคลิปเลยนะครับวันนี้พิณตัวนี้ก็ได้มาประมาณเกือบสามปีแล้วไม่รีวิวสักทีครับเพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลานะครับช่วงนี้ก็ตอนนี้สายมันก็เก่านะครับ เราดูเป็นขึ้นสนิมนะครับ พวกสนิมเหงื่อที่มือเรานะครับเวลาเล่นนะครับ แล้วก็ตรงที่คอนะครับจะมีฝุ่น เราจะทำความสะอาดไปด้วยเลยนะครับพิณตัวนี้นะครับเป็นสเปคเป็นพิณสามสายนะครับมีเฟสทั้งหมดสิบห้าเฟสนะครับเรียงเป็น เรียงกันลงมาครับแต่ตัวนี้ราคาผมซื้อมานะครับตัวนี้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้เป็นพิณโปร่งธรรมดานะครับตัวนี้สเปคก็ทั่วไปเลยครับ เป็นไม้ทั้งหมดนะครับแต่ลูกบิดจะเป็นลูกบิด ลูกบิดชุบนะครับนี่ครับ จะเงาๆนะครับแต่ว่ามันก็สกปรกแล้วไม่ได้เช็ดไม่ทำความสะอาด วันนี้จะซื้อแยกนะครับเป็นหัวพิณนะครับ คนดูนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็สกปรกเหมือนกันครับไม่ค่อยได้เล่นเลยครับ อันนี้ก็ราคาประมาณห้าร้อยบาทนะครับเป็นงานศิลปะนะครับของน้องชายผมนะครับก็ สวยงามครับ เราจะขันใส่ตรงนี้นะครับเราจะมีน็อตให้นะครับ ขันเข้าไปแบบนี้นะครับ อ่านี่นะครับ ก็ใส่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ผมขออนุญาตถอดนะครับเพื่อการ ทำงานที่สะดวกขึ้นนะครับ ลองมาทดสอบฟังเสียงก่อนที่เราจะเปลี่ยนสายใหม่เข้าไปนะครับตัวนี้เป็นสายเก่าอยู่นะครับ เสียบประมาณนี้นะครับ เสียงมันก็จะขุ่นๆนิดนึงครับ อ่าประมาณนี้นะครับเราจะถอดกันเลยนะครับ ก็เอาสายสะพายออกเลยนะครับทำงานทำงานสะดวกขึ้นนะอ่าแล้วก็มีอุปกรณ์เสริมด้วยนะครับเพื่อทำงานได้รวดเร็วขึ้นนะครับนี่นะครับ หมุนสายพิณนะครับ ตรงนี้ก็เราจะเสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็หมุนครับ หมุนออกมาครับสายก็จะเริ่มหย่อนนะครับ เอาพอประมาณนะครับ นี่ครับมาเส้นนึงครับ มาแล้วนะครับ นะครับออกมาแล้วนะครับ อ่าเมื่อถอดเสร็จออกมาแล้วนะครับเราจะทำการดึงออกจากข้างหลังนะครับเป็นที่สอดสายนะครับตรงนี้ ดึงออกมาเลยนะครับ ใช้แรงนิดหน่อยครับเพราะสายมันงอนะครับ มาแล้วครับสายสามนะครับ นี่ครับสายสองออกมาแล้วนะครับดึงออกมาเลยนะครับ เหลือสายหนึ่งนะครับสายหนึ่งก็จะ สายเล็กสุดนะครับ เป็นขนาดนะครับของสาย หนึ่งจะเล็กสุดสองนะครับจะเป็นขนาดกลางสามจะใหญ่นะครับ เพื่อให้โทนเสียงที่ได้ออกมาจะมีระดับ ของเสียงของเมโลดี้นะครับหรือของโน้ตตัวโน้ตที่ออกมานะครับจะเป็นเสียงต่ำเสียงสูงนะครับ อันนี้ครับสายหนึ่งออกมาแล้วนะครับก็นี่ครับก็จะสกปรกนิดนึงนะครับ ไม่ได้เล่นนานครับฝุ่นฝุ่นอะไรจับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาดนะครับก็มี ตัวนี้เป็นแปรงนะครับไว้ปัดฝุ่นนะครับแล้วก็มีผ้านะครับผ้าสะอาดสเปรย์นะครับเป็นแอลกอฮอล์นะครับ อย่าฉีดเยอะนะครับตัวนี้ฉีดแล้ว พอประมาณนะครับก็ฉีดลงไปเลยนะครับที่ body นะครับ นี่ครับปัดออกนะครับพวกฝุ่นตามซอกมุมนะครับปัดออก นี่ครับปัดเอาทั้งหมดเลยนะครับตรงซอกตรงมุมต่างๆนะครับผม เช็ดเลยนะครับ สำคัญนะครับคือตรงนี้ครับตรงเฟสนะครับให้สะอาดนะครับถ้าไม่สะอาดก็เสียงจะออกมาไม่ค่อยดีนะครับ เช็ดนะครับ อ่าเสร็จแล้วครับคุณน้อยก็ ดูสะอาดดูสวยขึ้นนะครับนิดนึงนะครับ ตรงนี้ด้วย นะครับตรงนี้ก็ไม่สะอาดนะครับดูที่พระเอกของเรานะครับจะเป็นสายนะครับ ท่อนี้นะครับ Olivo นะครับหรือผมอ่านถูกหรือเปล่า Olivo นะครับก็ ถามว่าเขา Gibson หมดนะสายสายนี้สายเบอร์สิบเอ็ดนะครับหรือสายสายกีตาร์ไฟฟ้าก็ได้ครับสายกีตาร์โปร่งนะครับแต่ส่วนมากกีตาร์โปร่งจะดังดีกว่าครับตัวนี้เบอร์สิบหกนะครับสายกีตาร์ครับ นี่ก็เป็นเบอร์ยี่สิบสี่ครับใส่สายที่สามนะครับใส่สายแรกก่อนเลยนะครับ แกะเลยครับผม อ่านี่นะครับ จะเป็นสายที่สองของกีตาร์นะครับ ระมัดระวังครับอย่า ให้สายพับนะครับพับมานี่ก็ อาจจะขาด เล่นไปอาจจะขาดก็ได้นะครับ นี่นี่ครับ ก็จะบางนะครับบางที่สุดนะครับเอาเข้าที่รูนี้ครับรูแรกนะครับช่องแรก ครับผม สอดเข้าไปเลยครับ อ่าครับแล้วก็ดึงดึงมานะครับ แล้วก็เสียบเข้าช่องนี้นะครับ จะมีรูอยู่ครับเห็นไหมครับรูเล็กๆนะครับ อ่าเป็นรูเล็กๆนะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็ใช้ลูกบิดหมุนนะครับกดไว้นะครับ แล้วก็ก็ที่บิดของเรานะครับก็หมุนนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ อ่าหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ใช้เวลานานหน่อยนะครับ อ่าเราจะไปดูตอนเสร็จกันเลยนะครับผม อ่าครับเมื่อเราใส่สายเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ดูเช็คตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อยู่ที่เรานะครับ อยากให้สวยงามแล้วก็พันเข้าให้สวยงามนะครับ อ่าสายก็จะใสๆนะครับ สายใหม่นะครับ ก็ทดสอบเสียงกันเลยนะครับผม อ่าเสียงก็จะใสขึ้นนะครับ เพราะว่าสายเป็นสายใหม่นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับผม อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปนะครับทำคลิปต่อไปนะครับผมก็วันนี้ขอบคุณครับผม